ดาราคนเดียวที่เข้ามาคอมเมนต์เบลล่า หลังเจอดราม่าแย่งซีน จากกรณีคอนเทนต์รายการของใหม่ดาวิกา ที่ได้เชิญเพื่อนนางเอก ทั้งมิวนิษฐา มินชลิดา และมากกี้ราศีมาร่วมพูดคุยเมาท์มอย โดยช่วงหนึ่งแก๊งนางเอกเมาม้า challenge ตอบคำถามสุดลับ เคยร่วมงานกับใครและไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานอีก โดยเล่าเรื่องที่ระบุว่าถูกกันซีนจากคนคนเดียวกัน และมากกี้บอกว่าขนาดไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย แต่มีแค่คนเดียว เขาพูดกับตนว่า คอยดู ใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน โดยได้มีการโยงไปถึงดาราหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือเบลล่ารานี โดยต่อมามากกี้ก็ได้โพสต์ผ่านสตอรี่ ไม่ใช่เบลล่านะคะทุกคน ไม่เคยมีปัญหากับเบลล่า ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสจะตีกลับไป แต่ทางด้านนางเอกสาวเบลล่า ก็ยังคงลอยตัวเหนือดราม่า ออกมาโพสต์รูปทำงานแบบรัวๆ ยิ่งได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ โดยมีดาราสาว มิ้นท์นวินดา เข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยค่ะพี่เบล ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ